บทที่ห้าสิบเจ็ดเหนือความคาดหมาย จูเชียงเจ็บปวดรวดร้าวใจยิ่งน่าแค้นที่ตัวเองมิอาจขยับเคลื่อนไหว เพราะตนเพียงคนเดียวทำให้ผู้คนมากหลายพลอยต้องเสียชีวิตในเลยจะสงบจิตใจได้ตนกำลังจะตายแต่ก็สมควรส่วนเทียนปุกเทาและอังเนียจื้อกับพวกเราอังเนียจื้อเค้นเสียงกล่าวว่าจอมแพทย์มือปีศาจท่านแม้ตายก็ไม่สำนึกเสียใจอะไรไม่สำนึกเสียใจขอเพียงเราให้สัญญาณดินระเบิดจะระเบิดทันทีให้สัญญาณเถอะเราโหมีเวลาเหลือเฟือที่จะเค้นฆ่าพวกเจ้าก่อน มิแน่กระมังพวกเจ้าถูกพิษเข้าไปมากมายแม้จะรอดจากร่างแหก็ต้องกลายเป็นคนไร้วิชาฝีมืออย่าว่าแต่พวกเจ้าไม่มีโอกาสหลบหนีเอาชีวิตรอดอังเนียจือล้วงวัตถุทรงกลมเท่ากำปั้นสีดำมะเมื่อมจากอกเสื้อกล่าวว่าท่านรู้จักของนี้หรือไม่จอมแพทย์มือปีศาจหน้าแปลเปลี่ยนไปอีกครั้งแต่ซุ้มเสียงยังคงเย็นชากระด้างเอ่ยว่า ไม่เห็นจะเป็นไร เป็นระเบิดอสนีบาตลูกเดียวเท่านั้นแต่เพียงพอที่จะระเบิดท่านแหลกลานเป็นผุยผงจะอย่างไรเราทั้งสองฝ่ายต้องตกตายตามกันแน่นอน คาดไม่ถึงว่าเฒ่าประหลาดนี้กระทั่งความตายก็ไม่แยแสสนใจยืนกรานไม่ยอมรักษาผู้คนท่าเดียวจูเชียงรวบรวมเรี่ยวแรงประดามีส่งเสียงไปว่าสองท่านเลิกล้มเสียเถอะ เป็นตายแล้วแต่ลิขิตข้าพเจ้าไม่ต้องการเห็นโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น เทียนปุกเทาร้องอย่างเดือดดาลว่าบุญเจียกอชาติหน้าจะต้องกำเนิดเป็นวัวควายให้คมดาบของเพชฌฆาตลดทอนความเดือดรั้นของท่าน จอมแพทย์มือปีศาจแค่นเสียงดังเฮือมีกาวว่าอะไรเทียนปุกเทาเอ่ยอีกว่าผู้แช่บุญภรรยาท่านเจียมซี่เนียชาติหน้ายังคงเป็นหญิงขายสวัสดิ์ท่านทุกๆชาติต้องตมตรอมไม่ได้รับความสุขวาจานี้ต่ำทรามอย่างสุดแสนจูเชียงสะท้านใจอย่างเหนือความคาดหมายคิดไม่ถึงว่าเจ้าของสำนักบุปผาสวรรค์เจียมซี่เนี่ยจะเป็นภรรยาจอมแพทย์มือปีศาจมีนาเล่าเท่าประหลาดนี้จึงชิงชังอิสตรี ที่แท้เป็นเพราะสาเหตุนี้เองจอมแพทย์มือปีศาจหน้าคล้ายกับตับหมูกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากัน คังแค้นจนร่างสั่นระริกแต่ประกายอำมหิตในสองตากลับโชติช่วงจนหน้าหวาดหวั่นแสดงว่าวาจาจอมขโมยกระทบกระเทือนจิตใจมันจนทนรับไว้ไม่ได้ ส่วนการที่เทียนปุกเทาด่าโดยไม่ยอมยั้ง ย่อมเป็นเพราะฝ่ายตรงข้ามใช้พิษทำร้ายพวกมันและพวกอ้างเนียเจอกวัดแกว่งอัศนีบาทในมือกล่าวว่าผู้แซ่บุญขอถามเป็นครั้งสุดท้าย ท่านยอมรักษาคนขจัดพิษหรือไม่ จอมแพทย์มือปีศาจกล่าวโดยมิขบคิดกระทำไม่ได้ อังเนเจอกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่าเราจะเวียงไปแล้วจอมแพทย์มือปีศาจขบกรามแนบแน่น ร้องเชิญโดยไม่หวั่นไหวสภาพการคล้ายกับขี่อยู่บนหลังเสืออังเนียจื้อมีแต่แข็งกระด้างถึงที่สุด และเห็นโศกนาฏกรรมนองเลือดมีมีทางหลีกเลี่ยงได้แล้วทันใดนั้นเงาร่างแสนหนึ่งพลิ้วปราดออกมาจากในหุบเขาชั่วพริบตามาถึงข้างกายจอมแพทย์มือปีศาจเห็นเป็นบุรุษหนุ่มชุดดำหน้าตาหล่อเหลาผู้หนึ่ง จอมแพทย์มือปีศาจกระชากเสียงว่าเจ้าชนายจึงออกมาบุรุษหนุ่มชุดดำกวาดตามองเทียนปุกเถากับเอี้ยงเนียจื้ออย่างเดือดดาลจากนั้นกล่าวกับจอมแพทย์มือปีศาจ บิดาเสียงกับพวกมันเถอะอ้างเนียจื้อร้องดังๆว่าประเสริฐมากพวกท่านสองพ่อลูกตายร่วมกันบนเส้นทางสู่ประภพจะได้ไม่เปล่าเปลี่ยวสายตาของบุรุษหนุ่มชุดดำยามกวาดมาพบจูเจียงที่นอนอยู่ด้านหลังมันพลันอุทานอย่างแตกตื่นว่าเป็นท่าน ร่างสะอึกมาเบื้องหน้าจนถึงข้างกายของจูเฉียง เทียนปุกเทาชิงทะลันไปขวางหน้าตวาดว่าเจ้าคิดทำอะไรบุรุษหนุ่มชุดดำปลายตามองมันกล่าวว่าอย่าได้รำร้องไปขณะนี้ท่านมีอาจต้านทานรับการจู่โจมจากเราแม้แต่ดัชนีหนึ่งเทียนปุกเทาแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าเด็กน้อยเราหาใช่อะไรคุณค่าดังที่ท่านคาดคิดหรอกจูเฉียงเพ่งดูบุรุษหนุ่มเบื้องหน้าคล้ายกับรู้จักมักคุณแต่ยามกระตันหันนึกไม่ออกว่าเคยพบมาจากที่ใดบุรุษหนุ่มชุดดำไม่สนใจขโมยเท่าจับตามองจูเฉียงกล่าวว่าพี่ท่านจำผู้น้องได้หรือไม่จูเฉียงขมวดคิ้วกล่าวว่าคุณหน้าหญิง แต่นึกไม่ออกผู้น้องบุญชงเมงบุญชงเมงโอ้ใช่แล้วความหลังฉากหนึ่งวูบเข้ามาในห้วงสมองจำได้ว่าขณะเดินทางไปพบไซเมืองหม้อในเมืองก้วงอัน ระหว่างทางผ่านพบขุมกำลังปราสาทดำครากุมบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งบีบบังคับให้มันร่างจดหมายไปยังเฒ่าประหลาดนำบันทึกศักดิ์สิทธิ์มาแลกกับชีวิตตนมิอาจอดรนทนดูจึงสอดมือช่วยเหลือเพียงแต่ตอนนั้นตนใช้ผ้าคลุมหน้ามิทราบมันจดจำออกได้อย่างไรบุรุษหนุ่มชุดดำถามว่าพี่ท่านจำได้แล้วหรือจำได้แล้วท่านยังจำข้าพเจ้าได้หรือประกายตาของพี่ท่านผู้น้องยังจดจำตราตรึงกอบกับเสื้อผ้าและสวนสัตว์คุ้นตายิ่งจูเฉียงคาดมิถึงว่าสถานการณ์จะพลิกแพลงปานนี้เทียนปุกเขาและอังเนี่ยจึงก็งงงันไปได้ยินบุญชงเมงกล่าวถามว่าพี่ท่านมีปัญหายุ่งยากใด ข้าพเจ้าถูกพิษพลานวิญญาณคิดขอยาขจัดพิษจากบิดาท่านบุญชงเมงกล่าวอย่างเร่งร้อนกลับมาข้างกายผู้เป็นบิดากล่าวเบาๆอยู่หลายคำจอมแพทย์มือปีศาจพลันร้องดังๆว่ารับการเจือจานเพียงน้ำหยดหนึ่งก็ต้องหาทางทดแทนนำมันเข้าหุบเขามาเพียนปุกเทาเพ่งมองอ้างเนียจือสายหน้ากล่าวว่าช่างคิดไม่ถึงจริงๆบุญชงเม้งวกกลับมาข้างกายจูเฉียงอีกครั้งกล่าวว่าพี่ท่าน เข้าหุบเขาแล้วค่อยว่ากล่าวกันกล่าวพลางยื่นมือประคองจูเฉียงขึ้นจูเฉียงกล่าวเสียงอ่อนระหวยว่าบุญเหียข้าพเจ้าหาใช่อาศัยพระคุณ หากแต่เป็นการขอร้องโปรดขจัดพิษให้กับสหายหลายท่านของข้าพเจ้าก่อนเป็นไรผู้น้องจะเรียนบิดาให้วาจาของทั้งสองจอมแพทย์มือปีศาจได้ยินชัดแจ้งไม่รอให้ผู้บุตรเอ่ยปากก็กล่าวขึ้นก่อนว่า เป้าหมายที่เราหูติดค้างบุญคนคนอื่นมีเพียงคนเดียวบุญชงมิงประคองจูเฉียงมาถึงเบื้องหน้าจอมแพทย์มือปีศาจจูเฉียงกล่าวว่าผู้โสไม่ยอมรับปากเรื่องที่ผู้เยาว์ขอร้องเรื่องเล่าหูแบ่งแยกบุญคุณความแค้นจนกระจ่างไม่คิดติดค้างและไม่ต้องการเจือจานหากผู้โสไม่ขจัดพิษให้กับเหล่าสหายที่ร่วมทางมาผู้เยาว์ก็ไม่ยอมรับการรักษาพยาบาลเจ้าเคยช่วยชีวิตชงเมงเล่าหูจึงรักษาพยาบาลเจ้าเป็นการหักกลบลบล้างไม่ขอช่วยเหลือเกินกว่านี้อีกผู้เยาว์หาใช่แบกพระคุณมาข่มขู่เหตุการณ์ของครั้งก่อนเพียงช่วยเพราะเห็นมีเป็นเรื่องอยุติธรรมประวัติความเป็นมาของบุตรชายท่านตอนนั้นผู้เยาว์ก็มิทราบวันนี้นับว่าพบผ่านโดยบังเอิญจอมแพทย์มือปีศาจกล่าวอย่างไร้ไมตรีเจ้าสนใจแต่เรื่องของตัวเองเท่านั้นเถอะหากผ่านไปอีกหนึ่งชั่วยามเจ้าก็มีมีทางช่วยเหลือแล้วผู้เยาว์ไม่อนาทรในความเป็นตาย ในเมื่อแม่นาทรชนายเดินทางมาหรือเนื่องจากสภาพการไม่เหมือนกันการถนอมชีวิตชิงชังความตายเป็นสันดานของมนุษย์ ที่มาก็เพื่อขอการรักษาแต่บัดนี้เมื่อต้องคัดเลือกระหว่างคุณธรรมและความเห็นแก่ตัวผู้เยาว์ย่อมต้องเลือกประการแรกไม่อนาทรในความตายแล้วความคิดเห็นอันคร่ำครึ จูเชียงสวนคำว่าอย่างนั้นความคิดของผู้โสคงวิเศษเลือดลำแท้ไม่อนุญาตให้ทุ่มเทียงหากเพราะผลประโยชน์ส่วนตัวจนไร้คุณธรรมต่อสหายผู้เยาว์ไม่ขอกระทำเด็ดขาดเล่าหูรักษาเจ้าเพื่อทดแทนพระคุณภายหลังเจ้าแม้จะตายเพื่อรักษาคุณธรรมก็มีมีส่วนเกี่ยวข้องกับเล่าหูสถานการณ์ยังเยินเยอต่อไปจอมแพทย์มือปีศาจแม้จะยอมรักษาจูเจียงแต่เนื่องจากไม่มอบยาขจัดพิษให้แก่เทียนปุกเถาอังเนียจือและพวกจูเชียงจึงกลับเป็นฝ่ายไม่ยอมรับการรักษาเทียนปุกเถาเหลือบมองจูเชียงภายใต้การประคองของปุ้นชงเมงพลันขยี้เท้ากล่าวว่าปุ้นเยี่ยงองหากท่านติดใจแนวเรื่องที่เราพูดเท่า เมื่อครูกล่าวพล่อยปากเราก็จะขอขมาต่อท่านเป็นไรกล่าวพลางประสานมือคารวะจริงๆจูเชียงลำบากใจอย่างยิ่งตนทราบว่าชนชาวบุริมล้วนยอมหักไม่ยอมงอเทียนปุกเทาที่ทำเช่นนี้ล้วนแต่เห็นแก่ตนไมตรีจะทดแทนได้อย่างไรคำนวณตามเกียรติภูมิเทียนปุกเทาหาเป็นรองจอมแพทย์มือปีศาจไม่คำนวณตามลำดับรุ่นก็อาวุโสกว่ารุ่นหนึ่งแม้จอมแพทย์มือปีศาจจะมีนิสัยพิกลก็มีอาจดื้อรั้นถึงที่สุดอย่าว่าแต่จูเจียงยังเป็นผู้มีพระคุณของบุตรชายมันจอมแพทย์มือปีศาจหน้าแปรเปลี่ยนมิหยุดยั้งสุดท้ายล้วงขวดเล็กๆมาใบหนึ่งเทยาเม็ดห้าเม็ดกล่าวว่านี่เป็นยาขจัดพิษนำไปเถอะรีบออกจากบูสัวให้กับเราด้วยเทียนปุกเทากล้ำกลืนความคับแค้นใจสื่อกายมารับยาขจัดพิษ ชี้มือไปที่จูเชียงกล่าวว่ามันเล่าท่านไม่ต้องยุ่งเกี่ยวมันถูกพิษผลาญวิญญาณที่มีมียาใดขจัดได้เราทราบแล้ว ผู้แซ่ปุนขอบอกล่วงหน้าก่อนคนได้มอบแก่ท่านแล้วหากขจัดพิษไม่ได้ก็เรื่องมีคาดหมายขึ้นเราจะเสี่ยงกับท่านจนถึงที่สุด เชิญท่านตามสะดวกเถอะกล่าวจบคำหันกายโลดแล่นเข้าสู่หุบเขา บุญชงเม้งประคองจูเชียงติดตามอยู่ด้านหลัง เทียนปุกเทาเหลียวมองอั้งเนียเจอฟื้นโฮโร่กล่าวว่าท่านคงเสียทีเป็นครั้งแรกกระมัง อั้งเนียเจอกล่าวว่าในเมื่อมาขอร้องคน ไม่ยอมเสียทีจะทำอย่างไรได้ เทียนปุกเทาดีดยาขจัดพิษให้อังเนียเจอสี่เม็ดพลางถามว่าขั้นต่อไปจะทำอย่างไรเราจะรอมันอยู่ในละแวกใกล้เคียงเล่าหูก็เช่นกันพวกเราไม่อาจอยู่รวมกันแน่นอนต่างเชิญตามสะดวกเถิด อังเนียจือพุ่งปราดหายลับไปเทียนปุกเทาก็ไปสอหาที่พักพำนัก กล่าวถึงจูเชียงถูกบุญชงเมงโอบอุ้มพาเข้าไปในหุบเขาตลอดรายทางจูเชียงเฝ้าขบคิดขึ้นเจ้าสำนักบุปผาสวรรค์เจียมซี่เนี่ยเมื่อเป็นภรรยาของจอมแพทย์มือปีศาจปุ้นเยียกงอและพิษพลานวิญญาณเป็นบริวารนางที่ใช้ คำนวณตามเหตุผลวิชาใช้พิษของเจ้าของสำนักบุปผาสวรรค์คงเรียนมาจากสามีของนางจอมแพทย์มือปีศาจต้องขจัดพิษได้แน่นอนที่ว่ามีมียาใดขจัดได้อาจบางทีเพราะเจ้าของสำนักบุปผาสวรรค์หาเริ่มเรียนวิธีขจัดใหม่มีนานให้หลังมาถึงหน้าตึกศิลาแถวหนึ่งและเห็นต้นไผ่ปลูกล้อมรอบพันบุปผาประหลาดบานสะพรั่งเป็นทัศนียภาพที่งามล่าลานตามีน้อยบุญจงเม้งนำจูเจียงเข้าไปในห้องชั้นในของตึกศิลา วางร่างลงบนเตียงไม้กล่าวว่าพี่ท่าน ผู้น้องจะเชิญบิดามาตรวจอาการเสียก่อนจากนั้นจึงรับประทานอาหารกันจูเชียงพงศีรษะกล่าวว่าบุญเหียข้าเจ้าตื้นตันใจยิ่งพี่ท่านมีพระคุณยิ่งใหญ่กับผู้น้องยังต้องกล่าวคำตื้นตันครากรเพราะประจวบเหมาะ ข้าพเจ้าหามีเจตนาแพ้พระคุณไม่พี่ท่านนอนพักผ่อนเถอะ บิดาจะมาในบัดดล วาจาเพียงขาดคำจอมแพทย์มือปีศาจก็ถือหีบยาเข้ามาในห้องโดยไม่เอ่ยว่าอะไร ประกบนิ้วจี้สกัดจุดทั่วร่างจูเชียงทันที จากนั้นล้วงหยิบยาเม็ดที่ใหญ่เล็กสีสันแตกต่างกันห้าเม็ดยัดเข้าไปในปากจูเชียง จูเชียงอมไว้ในปากค่อยๆกลืนยาเม็ดลงไป ยาเม็ดพอตกถึงท้องพลันบังเกิดกระแสพลังที่ร้อนระอุแผ่กระจายไปทั่วทั้งร่างสุดท้ายทะลักมายังแขนขาพริบตานั้นรู้สึกปวดแปลบชาด้านเมื่อยขบเจ็บคันประเดประดังกันสุมใส่ จูเชียงอดส่งเสียงครางออกมาไม่ได้อย่างแช่มชา อาการเจ็บปวดที่มิอาจทนทานได้เคลื่อนลงจากต้นแขนผ่านจุดเค็กตี้ที่คอศอก แม้ถึงที่ชีพจรสุดท้ายรวมอยู่ที่นิ้วกลาง จูเจียงเบื้องหน้ามองถึงกับใจสั่นระริก และเห็นนิ้วกลางของตนบวมพองขึ้นจากเดิมเท่าตัวตลอดทั้งนิ้วดำสนิทตุดหมึกทาจอมแพทย์มือปีศาจหยิบมีดเล่มเล็กๆที่คมกริบเล่มหนึ่งอีกมือหนึ่งรวบจับมือของจูเฉียงไว้อย่างแนบส่วนบุญชงเมงถือชามเคลือบใบหนึ่งส่งเข้ามาอยู่ใต้แขนมีดเล็กๆนั้นกรีดลงบนปลายนิ้วกลางเบาๆโลหิตสีดำคล้ำสายหนึ่งพลันฉีดพุ่งออกมาทันที บุญชงเมงใช้ชามเคลือบรองรับโลหิตดำด้วยความชำนาญครูใหญ่ให้หลังนิ้วกลางนั้นจึงคืนสู่สภาพปกติจอมแพทย์มือปีศาจคลายมือจากการรวบจับกล่าวว่าหายแล้วจูเชียงเหนือการพลั่งพลูดังหาฝนเปียกชุ่มโชกโสมกายความเจ็บปวดพอประราชนาการก็สลบสิ้นสติไปเพราะความอ่อนล้าระหวย จบบทที่ห้าสิบเจ็ด